เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมก็มีเกมใหม่ที่บอกเลยว่าโคตรจะน่าเล่นมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้าเกมที่มีชื่อว่า Dislyte นั่นเอง แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะดาวน์โหลดเกม Dislyte มาเล่นด้วยกันกับผมเนี่ยผมก็ได้เอาลิงก์ดาวน์โหลดแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูจุดเด่นของเจ้าเกมตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นเกมมือถือแนวตั้งนะครับและที่สำคัญเนี่ยตัวเกมยังเป็นภาษาไทยแบบ 100% อีกด้วยแต่สำหรับความโคตรเจ๋งของเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่รูปแบบการเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน art ตัวละครหรือแม้แต่ระบบการเล่นต่างๆรวมไปถึงที่เด็ดที่สุดเลยเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของ sound เพลงต่างๆภายในเกมนั่นเองนะผู้ชมซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวผมเนี่ยเล่นเกมมือถือมาน่าจะนับไม่ถ้วนแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยเจอเกมไหนที่ทำ sound เพลงในเกมเนี่ยได้เพราะขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะแต่สำหรับใครที่อยากจะทดสอบนะครับบอกโหพี่เดี๋ยวนะโม้หรือเปล่าเนี่ยแค่เกมมือถือเพลงมันจะเพราะขนาดนั้นเลยจริงหรอเอาเป็นว่านะครับผมเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมลองโหลดเจ้าเกมตัวนี้ไปเล่นดูสักครั้งหนึ่งนะครับรับรองว่าติดใจจนวางไม่ลงแน่นอนและนอกจากนั้นนะครับในส่วนของเนื้อเรื่องเกมเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเขาดีไซน์ character ตัวละครออกมาได้แบบสุดแจ่มเลยด้วยท่านผู้ชมโดยเนื้อเรื่องหลักๆของเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของโลกในอนาคตที่ล่มสลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังมีเหล่าฮีโร่ผู้ถูกเลือกนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยเขาจะเรียกพวกฮีโร่ว่า Esper นะซึ่ง Esper เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นมนุษย์ในโลกอนาคตเนี่ยแหละแต่ว่าเขาจะได้รับพลังจากเทพเจ้าโบราณมานะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าเกมตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชมเพราะว่าเหล่าเทพเจ้าโบราณที่เขามาใส่ในเกมนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามีหลายยุคหลายสมัยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอนูบิสจากอียิปต์นะครับหรือว่าจะเป็นอพอลโลจากกรีกนะฮะรวมไปถึงวาคิลีจากนอสหรือว่าพวกหงอคงเนี่ยก็มีด้วยบอกได้คำเดียวเลยว่านี่คือการรวบรวมเหล่าเทพเจ้าจากทุกอารยธรรมมาไว้ในเกมแห่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับและเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีการสุ่มกาชาตัวละครให้ดูแบบจัดหนักกันด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยได้สะสมทั้งเงิน cash นะครับแล้วก็ตั๋วสุ่มกาชาเนี่ยเอาไว้แบบโคตรเยอะเลยด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าเราเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆของเจ้าเกมตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ และนี่ก็คือหน้าต่างเมนูหลักของเกม Dislyte นะครับซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมให้เราเล่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon รายวันนะครับมีการตีบอส dungeon ด้วยหรือว่าจะเป็นด่านเนื้อเรื่องนะครับรวมไปถึงระบบ arena นะครับที่ให้เราเนี่ยสามารถ PVP กับผู้เล่นอื่นนะฮะหรือว่าจะเป็นมินิเกมนะครับ นี่โอ้โหมาที่หน้าดีเจท่านผู้ชมมินิเกมของเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการประกวดดีเจนั่นเองแต่ว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะครับนี่กลับมาก่อนเพราะในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ของเขาด้วยนะซึ่งบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยผู้เล่นสายฟรีเฮกันแน่นอนนะครับโดยกิจกรรมที่ว่านี้นะครับก็จะอยู่ในโหมดของ Echo นะครับหรือคือการสุ่มกระชับปองนั่นแหละแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับนี่มาดูแคตตาล็อกของระบบฮีโร่ก่อนกดปึ๋งโดยตัวละครในเกมนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Esper นะครับและพวก Esper เนี่ยเขาจะมีเรื่องของการแบ่งเกรดความสามารถด้วยนะว่าตัวไหนเก่งมากตัวไหนเก่งน้อยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเกณฑ์ในการแบ่งเกรดตัวละครเนี่ยก็คือดาวของตัวละครนั้นๆนั่นเองนะผู้ชมอย่างพวกตัวระดับ top ๆของเกมเนี่ยก็จะเป็นพวกตัวระดับ5ดาวพวกนี้เลยนะครับนี่เต็มเลยแล้วก็จะมี4ดาวนะครับก็อ่อนลงมาอ่อนสุดเนี่ยก็จะเป็นพวก3ดาวนะผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยต่ำสุดของเขาเนี่ยก็จะมีแค่3ดาวนั่นแหละ2ดาว1ดาวเนี่ยไม่มีนะครับอันนี้เราจะนับเฉพาะพวกตัวละคร Esper นะแต่ตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมเขามีกิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับโดยเขาบอกว่าใครที่สุ่มกาชาครั้งแรกเขาจะมีการแจกตัวละครระดับ5ดาวไปเลย1ตัวเอาง่ายๆนะฮะมันก็คือการการันตีตัวละครนั่นแหละในการสุ่ม10ครั้งเนี่ยเราจะได้ตัว5ดาวแน่ๆ1ตัวนะครับแต่เขาจะสุ่มให้เราแค่2ตัวเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสสุ่มได้ทุกตัวนี้บอกไว้ก่อนนะท่านผู้ชมตัวที่เขาการันตีให้เราในกิจกรรมใหม่เนี่ยเขาจะมีแค่2ตัวเท่านั้นนะครับซึ่งตัวแรกเนี่ยก็คือซุนหงอคงนั่นเองนะครับนี่โอ้โหดูความหล่อเท่ของพี่แกซะก่อนและที่สำคัญเนี่ยผมมีตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าตัวนี้มันโหดแล้วก็น่าเล่นสักขนาดไหนนะครับส่วนตัวละครที่2นะครับก็คือเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่านาจานั่นเองนะผู้ชมนี่โอ้โหตัวนี้ก็เก่งไม่แพ้กันเลยนะฮะซึ่งผมต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าตัวละคร5ดาวทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นตัว top class ของเกมเลยก็ว่าได้นะครับคือเอาง่ายๆท่านผู้ชมเขาไม่ได้เอาตัวกระจอกงอกง่อยมาแจกให้เราอะเรียกได้ว่าเป็นตัว top tier ของเกมทั้งคู่เลยนะครับและไหนๆเราก็มาถึงเรื่องการสุ่มกาชากันแล้วเนี่ยผมว่าเรามาจัดกาชากันซะหน่อยดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าหลังจากที่เราได้ rate การันตีไปแล้วเนี่ยแล้วการสุ่มครั้งต่อๆไปนะครับเราจะยังโชคดีได้ตัวระดับ5ดาวอีกหรือเปล่าซึ่งบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยมีตั๋วสุ่มกาชาทั้งหมด108ใบนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นท่านผู้ชมผมยังมีเงิน cash นะครับอีก 21,000 เม็ดโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่ามีโคตรเยอะแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมแจกพวกเงิน cash หรือว่าตั๋วกาชาให้กับสายฟรีอยู่แล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าจัดเลยก็แล้วกันท่านผู้ชมนี่หมุนแบบ10ครั้งนะครับจัดไปครับผมแล้วก็ scratch แผ่นไปเลยนี่หมุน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 จัดไปดีครับงานนี้นะฮะสีทองอุ้ยสีทองมาด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่า5ดาวมาอีกแล้วเหรอชื่ บ นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะว่าจะหลุดสีอะไรมาบ้างนะครับโอ้โหมาถึงได้ตัว5ดาวเฉยนี่มันอะไรกันครับนี่โอ้โหน้องอย่างงามเลยรู้สึกว่าจะเป็นตัวของตู้ใหม่ด้วยนะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัว3ดาวหมดเลยนะครับนี่กดข้ามดูซิโอ้โหจัดไปงามๆหนึ่งทีท่านผู้ชมสุ่มครั้งแรกนะครับผมได้5ดาวไปอีกแล้วอันนี้ผมต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะว่าตู้การันตีเนี่ยผมสุ่มไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ตัวซุนหงอคงมานะฮะอันนี้คือสุ่มนอกการันตีไปแล้วนะฮะแต่ก็ยังได้ตัว5ดาวมาอีกโอ้นี่มันอะไรกันวะเนี่ยโดยตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันจะเป็นตัวอีเวนต์พิเศษด้วยนะครับนี่โอฟิเลียนะครับเป็นตัวเพิ่มเปอร์เซ็นต์โอกาสในการได้ของเจ้าตู้นี้นี่แหละลองดูอีกสักทีหนึ่งนะผู้ชมแล้วก็จัดไปนะฮะสีทองมาไหมโอ้โหสีทองไม่มาท่านผู้ชมม่วงๆแบบนี้เนี่ยหมายความว่าเราไม่ได้5ดาวแน่ๆอยู่แล้วนะครับนี่กดข้ามมันซะเลยโอ้ได้สีม่วงมา2ตัวโอ้3ตัวเลยท่านผู้ชมซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวละครสีม่วงก็คือพวก4ดาวนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีอีเวนต์ด้วยนะครับนี่เพิ่มโอกาสในการได้รับนะครับแล้วก็ 21/10 อ้าวเฮ้ยผมได้ของว่ะกดรับดูซิอุ้ยได้ตั๋วสุ่มอีกแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหสุ่มกาชาแล้วก็มีกิจกรรมแจกตั๋วสุ่มเพิ่มด้วยวะเฮ้ยอ่ะโอเคกดเปิดไปนะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ย20 ครั้งนะครับ2ใบ50 100 ครั้งโอ้โหถึง300 ครั้งเลยท่านผู้ชมอ่ะโอเคเรามาจัดกันต่อเลยดีกว่านะครับนี่10 รอบครั้งที่3ของเรานะครับจัดมาดิครับสีทองต้องมาแล้วครับผมโบ๊ะบะเข้าให้โอ้โหงานนี้เศร้ากว่าเดิมท่านผู้ชมสีม่วงไม่มีเลยด้วยอ่ะไม่เป็นไรนะครับรอบนี้ถือว่าโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขออีกทีหนึ่งดีจัดไปซะหน่อยนะฮะงามๆสีทองสีทองโอ้โหไม่มาท่านผู้ชมมาแต่สีม่วงอีกแล้วนะครับแล้วก็ขอดูหน่อยนะฮะสีม่วงเมื่อกี้ผมเหมือนจะเห็นสีม่วงมา2ตัวนะอย่าลองกดข้ามดูเลยก็แล้วกันนะครับนี่ชึบ จริงด้วยท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นลำแสงมา2เส้นสีม่วงนะครับก็คือเราได้ตัวละครสีม่วง2ตัวนั่นแหละมาลุยกันต่อเลยดีกว่าจัดไปอีกรอบนึงครับผมนี่แล้วก็หมุนนะฮะ square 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 แล้วก็สีทอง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 โอ้โหสีม่วงอีกแล้วท่านผู้ชมรอบนี้เนี่ยสีม่วงจะมากี่ตัวนะฮะเดี๋ยวขอดูลำแสงมันหน่อยชืบสีโอ้โหลำแสงมาเส้นเดียวอ่ะรอบนี้น่าจะได้สีม่วงแค่ตัวเดียวนะครับนี่กดข้ามมันซะเลยจริงด้วยนะครับได้สีม่วงมาตัวเดียวเองและตอนนี้เนี่ยตั๋วของผมเหลือแค่60ใบแล้วนะครับจากตอนแรกมี108ใบนะแล้วก็นี่มีรับรางวัลอีกนะครับได้มาอีก3ใบครับผมตั๋วมาเรื่อยๆนะฮะงานนี้แล้วก็ขออีกทีนึงนะครับจัดไปดีครับ square ไปหน่อยนะฮะนี่ square ไปหน่อย square ไปหน่อยแล้วก็สีทองสีทองโอ้ยสีทองไม่มาอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหแต่ว่าสีม่วงมาแทบทุกรอบเลยว่ะซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวละครสีม่วงบางตัวเนี่ยก็เก่งกว่าตัว5ดาวอีกนะอ่ะไปต่อกันเลยดีกว่านะครับจัดไปทีนึงนะฮะนี่ square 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 แล้วก็สีทองมาไหมสีทองมาไหม บับก็ให้โอ้โหท่านผู้ชมรอบนี้หนักเลยนะฮะสีฟ้าเพียวๆนี่เราจะกดข้ามไปเลยเราจะไม่ลุ้นอะไรกับมันนะพวกสีฟ้านะครับและตอนนี้เนี่ยตั๋วผมเหลืออยู่แค่43ใบแล้วนะฮะนี่คือเราสุ่มไปเกินครึ่งหนึ่งของตั๋วที่มีแล้วนะจัดไปอีกรอบนึง square ถอยหลังนะครับนี่ลองกลับด้านดูหน่อยเกี่ยวกันไหมเนี่ยแล้วก็จัดไปดีฮะรอบนี้ square กลับด้านนะครับสีทองมาไหมเนี่ยโอ้โหไม่มาท่านผู้ชมเป็นสีม่วงอีกแล้วนะฮะเฮ้ยรอบแรกเหมือนฟลุกว่ะมาถึงได้สีทองเฉยเลยอะไปทีนี้ได้สีม่วงโอ้โหได้ตัวเดียวด้วยไม่เป็นไรนะครับเราจะสุ่มกันต่อเพราะว่าตั๋วเรามีเยอะนะฮะนี่ยังไม่รวมเงิน cash อีก 20,000 กว่าเม็ดที่ผมมีนะจัดกันอีกรอบนึงดีครับนี่เอ้ยเดี๋ยวรอบหน้าผมลองเปลี่ยนวิธีการหมุนแผ่นหน่อยดีกว่าว่ะลองเอาแบบขึ้นลงดูไหมเป็น trick นะฮะไม่รู้ว่าจะเกี่ยวหรือเปล่าแต่เดี๋ยวจะขอลองหน่อยชึบก็ให้นะครับรอบนี้สีม่วงโอ้โหสีม่วงมา2เลยว่ะไม่โอ้โหท่านผู้ชมรอบนี้ได้สีม่วงมา2ตัวเลยนะครับเดี๋ยวขอสุ่มให้เรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจัดทีมตัวละครล่าบอสกันดีกว่าท่านผู้ชมรับรองว่างานนี้น่าจะล่าบอสง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับนี่จัดไปอีกทีนึงครับผมแล้วก็ square ไปเลยนะฮะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย ID ผมมีตัวละครระดับสีทองที่เป็น5ดาวเนี่ย2ตัวนะมีตัวสีทองที่เป็นตัวการันตีนะครับก็คือซุนหงอคงแล้วก็เป็นตัวสีทองของตู้เนี้ยมาใหม่นะครับก็ได้มาอีกตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าหลังจากที่เราสุ่มไปทั้งหมดเนี่ยเราจะได้เพิ่มมาอีกหรือเปล่านะครับนี่แล้วก็ได้สีม่วงมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหเฮ้ยแต่ว่าสีม่วงออกง่ายจริงนะเนี่ยรับของรางวัลนะครับได้ตั๋วมาอีก5ใบนะฮะนี่ปิดไปก่อนเสร็จแล้วก็จัดกันต่ออีกรอบนึงนี่อันนี้ลองขึ้นลงดูบ้างนะครับไม่รู้เกี่ยวกันไหมขึ้นลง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 สีทองสีโอ้โหหนักเลยมึงได้สีฟ้ารัวๆนี่กดข้ามมันซะเลยนะฮะสีฟ้าเราจะไม่สนใจมันเด็ดขาดจัดไปครับผมและตอนนี้เนี่ยตั๋วผมหมดแล้วนะฮะไม่พอแล้วมี8ใบเองนะครับมันใช้ทีละ10ใบแต่เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วเพิ่มกันท่านผู้ชมนี่กดบวกที่ด้านบนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะซื้อเท่าไหร่ดีวะเนี่ย10ใบเดี๋ยวขอดูนะ10ใบราคามันตกใบละ200นะครับ10ใบ10ใบ 2,000ท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีเงินแคชอยู่ 21,000 เม็ดนะครับนี่เดี๋ยวขอจัดไปสัก 18,000ก็ได้นะครับนี่จัดไปครับผมอีก90ใบนะครับแล้วก็สุ่มกันต่อเลยจัดไปดีครับไม่แล้วก็หมุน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 นะครับสีทองโอ้สีม่วงมารัวๆท่านผู้ชมสีทองอยู่ไหนลูกพ่อโอ้ยมึงไม่มาอีกเลยวะเนี่ยไปลุยกันต่ออ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเกือบลืมไปเลยก็คือเรื่องของการการันตีนะครับรวมไปถึง rate การออกตัวละครของตู้ด้วยนี่กดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับโดยเขาบอกนะครับว่าตัวละครที่เป็น3ดาวนะครับหรือว่าตัวสีฟ้าเนี่ยโอกาสในการได้เนี่ยอยู่ที่ 90% เลยนะครับส่วนตัวสีม่วงนะครับที่เป็น Epic 4ดาวเนี่ยโอกาสอยู่ที่ 9% แล้วก็ตัวระดับ Legend นะครับสีทอง5ดาวเนี่ยโอกาสอยู่แค่ 1% เองนะครับรวมไปถึงระบบธาตุตัวละครด้วยนะครับเขาก็ยังมีบอกด้วยนะว่าธาตุไหนโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับแต่ที่มันเด็ดสุดเนี่ยก็คือเรื่องของการการันตีตัวละครนั่นเองท่านผู้ชมโดยเกมนี้เนี่ยการสุ่มกาชาเขาจะมีการันตี2แบบนะครับนี่การันตีหน้าตู้นะครับอย่างตู้ที่ผมสุ่มอยู่ตอนนี้เนี่ยตัวหน้าตู้ก็จะเป็นโอฟิเลียนะครับนี่เจ้าโอฟิเลียตัวผู้หญิงตัวนี้เลยนะโดยเขาบอกไว้นะครับว่าถ้าเราสุ่มถึง4 450 ครั้งแล้วนะครับแล้วเรายังไม่ได้รับโอฟิเลียเหลือคือตัวที่อยู่หน้าตู้เนี่ยเขาจะการันตีให้เรานะครับว่าตัวที่450เนี่ยเราจะได้ตัวโอฟิเลียแน่ๆแบบ 100% เลยนะครับส่วนการการันตีอีกแบบหนึ่งนะครับนี่อยู่ด้านล่างเลยท่านผู้ชมโดยการันตีอันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้กำหนดแล้วนะครับว่าจะเป็น5ดาวตัวไหนโดยเขาจะกำหนดแค่ว่าในการสุ่มนะครับทั้งหมด119 ครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ได้รับตัว5ดาวเลยเนี่ยเราก็จะได้ตัว5ดาวมา1ตัวจากการสุ่มครั้งที่119เนี่ยแหละซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวที่เราได้เนี่ยมันก็จะสุ่มให้เรานั่นแหละว่าเราจะได้5ดาวตัวไหนมานะครับอ่ะโอเคท่านผู้ชมทีนี้เรามาลุยกันต่อดีกว่านะครับจัดไปครับผมนี่อีกหนึ่งทีนะครับทีเผลอจัดไปเลยเฮ้ยท่านผู้ชมสีทองมาอีกแล้วโอ้โหได้สีทอง2ตัวเลยว่ะคลิปนี้แล้วก็นี่กดข้ามเลยขอดูหน่อยนะครับว่าได้ตัวอะไรมาเอ่ยชืบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหหอกแบบนี้แน่นอนท่านผู้ชมโอ้โหผมได้โพไซดอนมานะครับนี่อย่างเฟี้ยวเลยโพไซดอน5ดาวท่านผู้ชมเสร็จแล้วก็ขออนุญาตจัดต่อกันเลยดีกว่านะครับนี่หมุนไปดีครับสีทองมันต้องมาแล้วครับผมนี่จัดไปอีกจัดไปอีกสีทองสีโอ้โหไม่มาแล้วนะครับสีฟ้าเลยว่ะรอบนี้สีฟ้ารัว10ตัวเลยนะครับแล้วก็จัดกันอีกรอบนึงครับผมนี่คราวนี้ลองสแควตแบบนี้ดูบ้างนะครับซ้ายขวารัวๆซ้ายขวารัวๆดูซิว่าได้สีอะไรซ้ายขวารัวๆโอ้โหได้สีม่วงท่านผู้ชมแล้วก็สีม่วงมันแลแปลกๆด้วยนะครับเหมือนสีม่วงจะออกหลายตัวบลึบก็ให้ท่านผู้ชมนี่โอ้โหผมได้สีม่วง2ตัวและที่สำคัญเนี่ยผมได้ธาตุพิเศษมาอีกตัวด้วยนะครับนี่เจ้าตัวเลื่อมๆตัวนี้เลยนะฮะซึ่งไอ้เจ้าธาตุพิเศษเนี่ยเมื่อกี้โอกาสออกมันจะเท่าไหร่วะ 7% มั้งผมจำไม่ได้เดี๋ยวขอไปดูอีกรอบนึงนะครับนี่เจ้าธาตุซิมเมอร์นะครับที่ผมได้มาเมื่อกี้เนี่ยโอกาสในการได้มันแค่ 7% เองนะในขณะที่3ธาตุที่เหลือเนี่ยโอกาสในการได้มันอยู่ที่ 31% เลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการแพ้ธาตุชนะธาตุกันด้วยนะฮะแต่สำหรับซิมเมอร์แล้วเนี่ยมันจะไม่แพ้ธาตุไหนเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยมันจะไม่ชนะธาตุไหนเลยด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มันกลางๆก็แล้วกันแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่หายากพอตัวเลยท่านผู้ชมนี่โอกาสออกของมันนะครับมีแค่ 7% เองและตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รับของรางวัลเพิ่มมาอีกแล้วนะครับนี่โอ้โหได้มาอีก5ใบแล้วก็ลุยกันต่อเลยครับผมอีกทีหนึ่งนะฮะนี่ได้อะไรเอ่ยสีทองสีโอ้โหไม่ได้ท่านผู้ชมแล้วก็เป็นตัวธาตุธรรมดาสีม่วงด้วยนะครับชึบมาได้สีม่วงมา1ตัวนะครับรอบนี้มาลุยกันต่อนะครับนี่โอ้โหสีฟ้าว่ะรอบนี้ไม่มีสีม่วงโผล่มาสักตัวหนึ่งเลยตั๋วเหลือแค่40กว่าใบแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้สีทองเพิ่มมาอีกสักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับนี่จัดไปครับผมโบ๊ะบะเข้าให้อีกทีหนึ่งนะฮะนี่โอ้โหสีทองสีโอ้โหไม่มาว่ะสีม่วงแล้วก็เป็นธาตุธรรมดาด้วยนะครับชึบนี่โอ้โหได้มาตัวเดียวเองตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมผมสามารถกดสุ่มทีละ10ใบได้อีกแค่3ครั้งเท่านั้นนะครับแม่3ครั้งสุดท้ายไม่รู้ว่าจะออกมาอีกหรือเปล่าซึ่งตัวแรกที่ได้มาเนี่ยได้มาเพราะฟุกเลยนะครับส่วนตัวที่2เนี่ยได้มาเพราะว่าเลทเราครบ119ครั้งพอดีนะครับเราก็เลยได้ตัวสีทองมาอีกตัวหนึ่งแต่ตัวที่3เนี่ยดูจากสภาพตั๋วที่เหลือแล้วคิดว่าไม่น่าทันนะครับอ่ะมาดูกันว่าเราจะมีดวงได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับจัดไปครับผมเลท 1% ของเรานะฮะจะมีดวงหรือเปล่าโอ้ สีม่วงมาแต่ไกล นี่โอ้โหจัดไปนะครับสีม่วง1ตัวแล้วก็จัดกันอีกรอบนึงนะครับนี่รอบที่2ของเรานะครับชึบเข้าไปโอ้โหสีฟ้ารัวๆว่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามีตัวธาตุพิเศษโผล่มาด้วยนะครับและนี่ก็คือรอบสุดท้ายของเราแล้วนะครับจัดไปครับผมโอ้โหสีทองสีทองสีทองบลับคอให้โอ้โหสีทองไม่มาแต่สีม่วงรอบสุดท้ายของเราเนี่ยได้สีม่วงมา1ใบนะฮะโอ้โหท่านผู้ชมมันยังไม่จุใจเลยว่ะแล้วก็เพชรเหลือด้วยรวมไปถึงของรางวัลนะครับนี่เอ้ยผมได้มาอีก5ใบว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้ผมมีอยู่8ใบเงินแคชเหลือด้วยเดี๋ยวขอซื้อเพิ่มเลยก็แล้วกันจัดไปนะครับนี่20เอ้ยเดี๋ยวเยอะไปเยอะไปตอนนี้เนี่ยผมซื้อเพิ่มมาได้อีก12ใบนะครับรวมกับของเก่า8ใบเนี่ยเท่ากับว่าเรามี20ใบสามารถสุ่มเพิ่มได้อีก2ครั้งนะผู้ชมจัดเลยครับผมชึบโอ้โหดอกที่1สีฟ้าล้วนเลยว่ะแล้วก็ดอกที่2ของเรานะครับนี่อันนี้รอบสุดท้ายของจริงแล้วมาลุยไม่รู้ว่าจะออกสีทองหรือเปล่ามาสีทองรอบสุดท้ายแล้วลูกพ่อขอสีทองหน่อยชึบโอ้โหรอบสุดท้ายมาสีม่วง2ตัวเลยว่ะแต่ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมเขาบอกว่าเราเหลือสุ่มอีกแค่11ครั้งเนี่ยเราก็จะได้ Esper ระดับ5ดาวมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าตั๋วสุ่มเราไม่น่าพอเดี๋ยวขอดูหน่อยดีว่าซื้อได้อีกเท่าไหร่นะครับนี่2 3 4 5โอ้ยเรียบร้อยท่านผู้ชมซื้อแค่4ใบนะครับก็หมดแล้วทีนี้ผมว่าเรามาดู Esper หน่อยดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ยผมมีตัว5ดาวอยู่3ตัวแล้วนะครับนี่มีซึนหงอคงนะครับมีอันนี้โพไซดอนแล้วก็มีโอฟิเลียอีก1ตัวนะครับนี่โอ้โหน้องอย่างน่ารักเลยนะผู้ชมทีนี้เดี๋ยวเราลองมาอัปเกรดตัวละครกันดีกว่านะครับนี่มาที่การเติบโตนะครับกดพัฒนามาซิโอ้โหเดี๋ยวนะวัตถุดิบในการอัพเลเวลมีตัวเดียวเองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมการอัปเกรดเลเวลตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้วัตถุดิบในการอัพเวลแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเอาตัวละครตัวนี้เนี่ยไปเข้าทีมเก็บเวลเนี่ยเลเวลก็ขึ้นเหมือนกันนะครับและนอกจากการอัพเลเวลแล้วเนี่ยเขายังมีเรื่องของการอัพ relic นะครับหรือว่าการใส่พวกอุปกรณ์เพิ่ม status นั่นแหละนี่เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับโดยช่องใส่ relic ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีทั้งหมด6ช่องด้วยกันนะครับก็จะมี2เซตเซต4ชิ้นนะครับนี่กับเซต2ชิ้นพวกนี้เดี๋ยวลองใส่แบบด่วนดูกดปึ๋งปาบเข้าไปเรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็ relic เหล่านี้เนี่ยก็จะมีความสามารถหรือว่า option เนี่ยที่ไม่เหมือนกันด้วยและที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมเจ้า relic พวกนี้เรายังสามารถตีบวกได้อีกด้วยนะครับนี่ปุ๊บลองตีบวกดูซะหน่อยโดยการตีบวกทุกๆ3เลเวลเนี่ยมันจะสุ่ม option เพิ่มมาให้กับเราด้วยนะครับหรือว่าถ้า option มันเต็ม4แถวแล้วเนี่ยมันก็จะสุ่มเพิ่มออปเดิมนะครับที่มีอยู่เนี่ยให้มันเก่งยิ่งขึ้นหรือว่าโหดยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทดสอบตีบวกให้ดูนะครับนี่อันนี้ตีบวกโอ้ถึงเลเวล12เลยว่ะจัดไปครับผมไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมไว้เลยนะครับว่าเจ้า relic พวกนี้เนี่ยยิ่งระดับมันสูงขึ้นนะครับดาวเยอะขึ้นเนี่ยเลเวลในการที่จะตีบวกได้เนี่ยก็จะยิ่งมากขึ้นด้วยนะครับก็คือถ้าเป็นพวก3ดาวสีฟ้าเนี่ยอาจจะตีบวกได้สูงสุดแค่เลเวล9นะครับแต่ถ้าเป็นสีม่วง4ดาวพวกนี้เนี่ยก็ไปได้ถึงเลเวล12เลยนะครับหรือถ้าเป็นพวก5ดาวเนี่ยก็จะตีบวกได้มากกว่านี้อีกนะครับนี่แล้วก็ 11 12 10 เรียบร้อยท่านผู้ชมติด 12 ไปแล้วนะครับซึ่ง option ที่ผมได้จากการตีบวก 12 มาเนี่ยก็ได้ความเร็วนะฮะได้ความแม่นยำได้โบนัสป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์มาด้วยแล้วก็เป็นป้องกันเป็นหน่วยแบบนี้มาด้วยนะครับซึ่ง main หลัก status ของ relic ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีนะครับแต่ว่าแต้มไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะอันนี้แต้มเป็นหน่วยธรรมดานะครับและนอกจากการใส่ relic อัปเกรด relic ให้กับตัวละครแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการอัปเกรดในส่วนอื่นๆอีกท่านผู้ชมซึ่งบอกเลยว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีระบบการอัปเกรดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เรื่องการอัปเกรดเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้ดูแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูในส่วนของ gameplay ก่อนดีกว่านะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเวลาเอาตัวละครไปเล่นจริงแล้วมันจะเฟี้ยวฟ้าวสักขนาดไหนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเข้าด่านบอสให้ดูแล้วกันโดยด่านบอสเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกระดับด้วยนะครับนี่ระดับ1ระดับ2ระดับ3ระดับ4นะครับแล้วแต่นะว่าเราไปถึงระดับไหนนะครับซึ่งสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ระดับ10เลยท่านผู้ชมและนอกจากการเลือกระดับบอสแล้วเนี่ยก็ยังมีการเลือกตัวบอสด้วยนะว่าอยากจะตีบอสตัวไหนนะครับนี่มี3ตัวนะครับแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยเลือกได้ถึงระดับ10เหมือนกัน relic ของแต่ละตัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับเนี่ยเอาตัวนี้ก็แล้วกันจัดไปครับผมพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเซตตัวละครนะครับว่าเราจะเอาตัวละครไหนเข้าทีมมั่งนี่แล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวหน่อยนะครับเอาตัวใหม่เข้าทีมไปเลยนะครับนี่มาดิครับตอนนี้ทีมผมมี5ดาว3ตัวนะครับแล้วก็4ดาวตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นตัวฮิวนะครับต้องเก็บเอาไว้3ดาวอีกตัวหนึ่งและก่อนที่จะไปลงบอสกันเนี่ยขออนุญาตรีวิว skill ของตัวละครหงอคงให้ดูกันสักหน่อยนะครับเพราะเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยก็น่าจะมีส่วนหนึ่งได้เจ้าตัวนี้มาใช้กันเนี่ยแหละโดยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill ให้กดใช้3 skill ด้วยกันนะครับซึ่ง skill แรกเนี่ยสามารถใช้ได้ทุก turn แบบไม่มี cooldown เลยนะส่วน skill ที่3ของแต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นท่า ultimate นะครับนี่อันริมสุดตัวนี้เลยทีนี้เรามาเริ่มจาก skill แรกก่อนเลยนะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยหงอคงของเราจะโจมตีศัตรู3ตัวเลยนะแต่ตัวที่เป็นเป้าหมายเนี่ยจะโดนแรงสุดนะครับส่วน2ตัวที่เหลือเนี่ย damage จะลดลงมาเหลือแค่ 60% เท่านั้นท่านผู้ชมและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสุ่มได้ status พิเศษด้วยนะครับซึ่งเจ้าตัวซุนหงอคงเนี่ยเขามี status พิเศษ3อันด้วยกันนะครับนี่อันที่1เนี่ยจะเป็นการทำให้ศัตรูติดโรค2 turn นะครับส่วนอันที่2เนี่ยจะเป็นการสร้าง damage 5% ของ HP สูงสุดของศัตรูเลยนะครับก็คือยิ่งศัตรูเลือดเยอะเท่าไหร่เนี่ย damage buff อันนี้เนี่ยก็จะยิ่งแรงตามไปด้วยนั่นเองนะผู้ชมและอันที่3เนี่ยก็จะเป็นการลดพลังป้องกันของศัตรูลง2 turn นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยโอกาสในการติดมันมีแค่ 40% เท่านั้นนะครับโดยเขายังมีบอกด้วยนะครับว่าเรื่องของการติดโรคเนี่ยจะไม่สามารถรักษาได้นะเพราะว่าฝั่งศัตรูเองเนี่ยก็จะมีตัวละครบางตัวที่สามารถรักษา debuff ได้นะครับซึ่งอันนี้เขาระบุไว้ชัดเจนเลยว่าการล้าง debuff ไม่สามารถใช้ได้นะครับส่วนเรื่องการลดพลังป้องกันของศัตรูเนี่ยมันจะลดไปถึง 60% เลยทีเดียวนะครับต่อมา skill ที่2นะครับอันนี้เนี่ย skill โจมตีศัตรู1ตัวด้วย damage 170% เลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้เนี่ยมันยังสามารถฮิวตัวของมันเองได้อีกด้วยแต่ในการฮิวตัวของมันเองเนี่ยเขามีเงื่อนไขนะครับเขาบอกว่ายิ่งตัวของเรามี buff เยอะเท่าไหร่เนี่ยมันจะเอา buff พวกนั้นเนี่ยแหละมาฟื้นฟู HP ให้กับตัวของเรานะครับ1 buff ได้ 10% แล้ว buff เหล่านี้เนี่ยมาจากไหนนะครับก็คือนี่เจ้าตัวนี้เลยท่านผู้ชม3ตัวที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเวลาเราโจมตีเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ buff นะครับและไม่ใช่แค่ skill ที่1นะที่จะให้ buff กับตัวเองได้นะครับนี่ถ้า ultimate skill ที่3เนี่ยก็ได้ buff 3ตัวนี้เหมือนกันเลยแต่คราวนี้เนี่ยเราจะได้ buff แบบชัวร์ๆทุกตัวเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ย skill นี้เป็น skill กลุ่มด้วยนะเอาล่ะคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สามารถสร้าง buff ให้กับตัวเองได้ด้วยแล้วก็ยังสามารถ heal ตัวเองได้แบบโคตรเยอะอีกด้วยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยว่าท่า ulti ท่าที่3ของเขาเนี่ยยังเป็นท่าโจมตีหมู่ที่ค่อนข้างแรงแบบสุดๆเลยอีกด้วยนะฮะไปทีนี้ผมว่าเราไปลุยเลยดีกว่านะครับเอาล่ะทีนี้นะครับเปิดฉากมาที่โอฟิเลียก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill นี้โจมตีก่อนเลยนี่จัดการไปดีครับเจอท่า ultimate เข้าไปโอ้โหอย่างสวยนี่โอ้โหเกือบหมดหลอดท่านผู้ชมนี่ขนาดตัวละครเวล1แล้วก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรมาเลยนะฮะบอกเลยว่าโคตรแรงส่วนตัวต่อมานะครับก็จะเป็นโพไซดอนนี่ขอโชว์ท่า ultimate ด้วยเหมือนกันโอ้โหอย่างเท่ท่านผู้ชมดูเอฟเฟกต์ซะก่อน โอ้โหเอฟเฟกต์ skill อย่างสวยจัดไปดีครับโอ้โห skill กลุ่มนะฮะแต่ว่ามันอาจจะเบาซะหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้อัปเกรดอะไรมาเลยทีนี้แหละของจริงนะผู้ชมดูท่า ultimate ของซุนหงอคงซะหน่อยนะครับนี่จัดไปดีครับบึ้มโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่าโคตรแรงและที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมสังเกต buff ให้ดีนะครับบนหัวซุนหงอคงเนี่ยตอนนี้ buff เต็มทั้ง3 buff เลยด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าใครอยากจะฮิวเลือดให้กับตัวเองเนี่ยพอ turn ต่อไปเราก็สามารถใช้ skill ที่2ในการฮิวเลือดได้เลยอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับขอจัดการไอ้เจ้าพวกลูกกระจอกพวกนี้ก่อนนี่แล้วก็โจมตีธรรมดาไปครับผมชึบ มาที่ turn ที่2นะครับก็ให้โอฟิเลียเปิดด้วยการโจมตีปกติไปก่อนนี่ 1,200นะฮะแล้วก็โพไซดอนจัดไปดีครับแต่ว่าท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าเกมนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเปิด auto ได้ด้วยนะฮะก็คือให้ตัวละครเนี่ยเล่นเองใช้ skill เองนะครับนี่กดตรงนี้เดี๋ยวกดให้ดูนะครับนี่โอ้โหจัดการตีเองวิ่งเองหมดเลยท่านผู้ชมจัดไปดีครับนี่หงอคงตีนะครับปิดฉากเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงห้องบอสแล้วนะครับโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนี่เดี๋ยวขออนุญาตปิด auto ก่อนเดี๋ยวจะตายกันหมดท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องมาเล่นเองแล้วนะครับเล่นมือนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตท่าไม้ตายไปเลยบึบโอ้โหแล้วเป็นตัวยังไม่ได้อัปเกรดมาเลย2ตัวด้วยนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าปาร์ตี้นี้เนี่ยหงอคงแบกเต็มๆเลยนะครับนี่จัดไปฮะ skill กลุ่มบึ้งโอ้โหซัดโคตรแรงว่ะเลือดบอสนะครับเปอร์เซ็นต์ข้างบนเนี่ยลดลงมาเหลือแค่ 73% แล้วนะครับแล้วก็ตัวนักธนู4ดาวของเรานะครับซัด skill กลุ่มไปอีกบึบโอ้โหเหลือ65 เปอร์แล้วท่านผู้ชมเสร็จแล้วโอฟิเลียของเรานะครับตอนนี้ skill cooldown หมดเลยเหลือแค่ทางเดียวนะครับคือการโจมตีปกติไม่โอ้โหซัดไปอีก 1,600 นะฮะโพไซดอนเองก็เหมือนกันนะครับ skill ติด cooldown ก็ต้องโจมตีปกติไปนะครับอันนี้ก็ 1,700 แม่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า2ตัวที่ได้มาใหม่เนี่ยยังไม่ได้อัปเกรดเลยมันก็เลยเบาหน่อยคราวนี้มาถึงตัวนักธนู4ดาวของเราบ้างนะครับกด5 ulti มันซะเลยนี่บึบโดนไปดีครับโอ้โหลดฮวบเลยท่านผู้ชมแล้วก็บอสเปิดท่าใหญ่มาแล้วโอ้โหมีใครตายบ้างไหมเนี่ยเล่นซะเกือบน็อกเลยนะฮะเลือดแต่ละตัวหายหวบทีนี้มาหงอคงของเรานะครับเลือดเต็มอยู่ก็ยังไม่ใช้ skill ที่2แล้วกันเพราะถ้าเราใช้ skill ที่2เนี่ยมันจะล้าง buff ออกหมดเลยนะเพื่อเอามา heal เป็นเลือดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill ที่1โจมตีไปนะครับนี่จัดไปบึบ 3,600 นะครับหูเลือดบอสเกือบหมดว่ะส่วนตัวนี้เนี่ยสามารถ heal ได้นะครับนี่กด heal ไปแล้วก็ตัวนี้ก็ได้นะครับโอฟิเลียจัดไปครับผมแล้วโอฟิเลียของเราก็ใช้ท่าที่2ไปเลยนะครับนี่ซัดไปอีกพันกว่านะครับออกเบานิดๆโพไซดอนของเราก็เหมือนกันนะครับนี่จัดไปอีกพันนิดๆนะครับโอ้โหโจมตีแบบน่ารักว่ะแล้วก็นี่นักหนูปิดฉากเรียบร้อยเอ้าบอสยังไม่ตายนะครับเปิดท่าใหญ่มาอีกแล้วโอ้ยตอนนี้ตัวเราตายไปหนึ่งเฮ้ยโอ้โหมันเบิ้ล โอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยจบไป2นะครับตัวของเราเหลือแค่3ตัวเองโอฟิเลียเองก็ล่อแร่เหลือเกินแล้วด้วยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาซึนหงอคงปิดเกมจัดไปครับผมบึบ 3,600 โอ้โหมึงยังเหลืออีก 5% แล้วก็โอฟิเลียนะครับตัวละครเวล1ของเราจัดไปดีครับโอ้โหตัวละครเวล1จบบอสเฉยวะไม่น่าเชื่อว่าโอฟิเลียของเราจะทำการ last boss ซะงั้นนี่ดูของรางวัลหน่อยสิบึบโอ้โหได้ relic 3ดาวมา2อันเลยนะครับ4ดาวไม่ออกเลยท่านผู้ชมและหลังจากจบเกมเนี่ยตัวละครของเราก็จะได้รับ EXP นะครับซึ่งตอนนี้โพไซดอนกับโอฟิเลียของผมก็ขึ้นมาเป็นเลเวล2เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือเกมมือถือที่มีชื่อว่า Dislyte นั่นเองนะครับและสำหรับใครที่สนใจจะดาวน์โหลดเกมมาเล่นด้วยกันเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมอยากจะย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับใครที่ได้ลองโหลดเกมนี้มาเล่นเนี่ยลองใส่หูฟังแล้วก็ฟังเสียงเกมของเจ้าเกมตัวนี้ดูนะครับรับรองว่าติดใจจนวางไม่ลงแน่นอนนะผู้ชมและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม